สวัสดีค่ะ พบกันวันเสาร์นะคะ ไม่ค่อยได้มีเวลามาเจอเนาะเพราะว่าครัวอ้อมใจต้องทำงานบ้านเองค่ะ ช่วงนี้เป็นแม่บ้านคนสวนทำเองทุกอย่างเลยค่ะ เก่งเนาะอย่างนี้แหละ วันนี้จะพามาทำกับแกล้ม กับแกล้มของเราไม่ยากนะคะ ก็จะมีกุ้งตัวเดียวนะคะ เราจะมาทำ lobster ย่างชีสกันนะ ตัวนี้ก็1โล1กิโล2ขีดนะคะ เราจะเอาเข้าไปย่างชีสย่างเนยย่างชีสใส่กระเทียมนิดหน่อยก็จะอร่อยจริงๆ กับน้ำองุ่น เลิศไปเลยค่ะ ไม่ได้ทำกับข้าวเนาะทำกับแกล้ม มาค่ะ เดี๋ยวมาทำกัน เนี่ยค่ะ ทำยังไงนะมาดูกัน เดี๋ยวอ้อมจะผ่าเขาก่อนนะคะแล้วอ้อมจะยัดไส้โรยชีสของเราแล้วเราจะไปย่างให้หอมๆเลยค่ะ ตัวเนี้ยกินคนเดียวดีไหมนะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นะคะทำความสะอาดผ่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อ้อมก็นำไปลวกนิดนึงนะคะ เพื่อประหยัดเวลาในการย่างนะ แล้วข้างในก็จะแบบถ้าย่างเลยบางทีก็ข้างในก็จะไม่สุกแล้วข้างนอกก็จะไหม้นะคะ เราก็ประหยัดเวลาในการย่างเนาะใครจะทำยังไงไม่รู้นะคะ แต่อ้อมใจทำแบบนี้อ้อมจะใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมสับนะคะสำเร็จรูปนะ ใส่ลงไปข้างหัวเราทำสะอาดหมดแล้วนะคะ เอาถุงขี้ <laughs> แล้วก็ผ่าท้องนะคะ เอาเส้นไส้ออกแล้วนะคะ กระเทียมตัวนี้นะหอมมากค่ะ ใส่ลงไปเลย ชอบอะไรใส่เลยค่ะ ทีนี้อ้อมจะยัดชีสลงเนยลงไปก่อนนะคะ เนยลงไปที่หัว ที่ตัว ตัวเขาจะแน่นมากนะคะ แน่นจนแบบไม่มี คือเราก็ต้องยัด แหม ยัดเลย ทีนี้นะคะ ใส่ชีสใส่เนยอีกหน่อย พอเนยเขาละลายนะคะ เขาก็จะย่อยไหลลงไปตามอนูเปลือกของ lobster นะคะ ทำไปเลยค่ะ ทำตามใจเราเนาะ ทีนี้ ใครอยากกินชีส ใครอยากกินชีส ตูละสิ ตูละสิ มาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผ่าไว้เรียบร้อยแล้ว ยัดลงไปเลยค่ะ เราผ่าเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะ แทรกเขาลงไประหว่างเนื้อ และก็ตัวเขาเลยค่ะ นี่ค่ะ lobster ยัดชีส แต่ถ้าไม่พอ เราก็มีชีสเสริม เพราะว่า อ้อมใช้มือนะ กินเองทานเองค่ะ แต่ว่าถ้าทำให้คนอื่นทานก็จะอีกเรื่องหนึ่งนะคะ จะใส่ถุงมือ เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะใส่ จะโรยกระเทียมแห้งลงไปด้วยนะคะ ตัวนี้เขาจะไม่ฉุน บิดพริกไทยดำลงไปค่ะ นิดๆพอเป็นกลิ่น เว้ย พัง อโรมานิดๆนะคะ ไม่ได้ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเราเนาะ จริงแล้วต้องเป็นซอสมะนาว แต่ว่า บัตเตอร์เนย แต่ว่าเราไม่สันทัด เราไม่ชอบ เพิ่มความหอมใส่พาสลีย์แห้งลงไปนะคะ เรามีพาสลีย์สดแบบนี้นะคะ พาสลีย์นะคะ แต่เดี๋ยวเราก็จะวางที่ตัวเขา แต่เราจะใส่โรยแห้งลงไปด้วยค่ะ อุ๊ย แล้วอ้อมก็จะวาง พาสลีย์นะคะ วางไปเลย วางไปที่ก้นถาดเลยค่ะ เพราะว่า ความร้อนจากถาดเขาจะไวมากเนาะ ย่าง จะทำให้พาสลีย์เราเนี่ย เกรลแล้วก็หอม ย่างไปเลยค่ะ ตอนเขาไหม้แบบเกรียมๆนะคะ เขาจะหอมมากค่ะ พอเราใส่กระเทียมแห้งไปแล้ว ไม่รู้นะ ใครที่ทำยังไง เขาอาจจะทำไม่เหมือนอ้อมเนาะ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วอ้อมก็จะใส่ อ้อมจะโรยน้ำมันงา ขาดไม่ได้นะคะ ครัวอ้อมใจ โรยน้ำมันงาไปด้วยนะคะ มีกลิ่นไอของน้ำมันงา นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเสร็จแล้วแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เป็นไง ตัวใหญ่ๆไปเลย เดี๋ยวย่างไม่ต้องนานนะคะ เดี๋ยวก็ได้ทานแล้ว Lobster อบ ไม่ใช่อบค่ะ ย่าง เนยยัดชีสของเรานะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปที่เตา อาจจะพร้อมแล้วเนาะ ตอนนี้เราไปดูกันจ้า อ้อ จะมีน้ำจิ้มสองอย่างนะคะ คือน้ำจิ้มจากที่เหลือกินแล้วนะ อันนี้คือน้ำจิ้มหวานนิดๆ นี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ด ก็คือเหลือจากวันก่อนนะคะ ไม่ทำใหม่ <laughs> ไปดูกันจ้ะ นี่ค่ะ เราก็นำมา ย่างไฟร้อนๆนะ ไฟของเราก็กำลังได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ รอให้เขาสุก Girl <laughs> แค่นี้ก็ได้กลิ่นหอมแล้วอะ <laughs> กำลังปะทุเลยค่ะ น่าจะได้แล้วค่ะ ไฟร้อนแรง ขนตาไหม้เลยจ้า พี่น้องเอ้ย <laughs>